สวัสดีครับมากับรายการสาระธรรมนำสุขทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย Digital TV NBT North NBT ภาคเหนือของเรานะครับเหมือนเคยครับวันนี้จะพาเข้าวัดเข้าวาเพื่อที่จะได้น้อมนำธรรมะสู่การดำเนินชีวิตเพื่อชีวิตของเราและก็สังคมจะได้เป็นสุขอย่างยั่งยืนนะครับและในตอนนี้นะครับผมพาท่านมาที่วัดป่าลานตำบลสองแควอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะได้มารู้จักว่าวัดป่าลานที่นี่เปิ้นมีความเป็นมาจะได้พ่องและศาสนสถานภายในวัดมีอะไรอย่างที่น่าสนใจรวมถึงจะได้รับข้อคิดรับธรรมะสู่ชีวิตของเราตัวเองนะครับ ท่านผู้ชมครับเที่ยวมาในวัดนะครับและในวันนี้ผมได้รับเมตตาจากพระปลัดวัลลภฉันทาสีโลนะครับท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าลานแห่งนี้นะครับนมัสการครับท่านครับ ครับให้ฮือท่านได้ช่วยเล่าถึงที่มาสักน้อยเถอะครับว่าวัดของเรานี่มีที่มาจะใด
เพราะว่าโดยสรุป ในสมัยนี้สมเด็จแม่จามเทวี ศรีและคุณชัย
ครับ
ท่านได้ผ่านหน้าวัดนี้ขึ้นมา
อืม
ในคานั้นวัดป่าลานเนี่ยเมื่อปีพศหนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง แม่จามเทวีทรงสั่งให้สร้างโยธา
ครับ
สร้างวัดขึ้นมาที่บริเวณริมน้ำปิง
อืม อ๋อเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นทีมน้ำปิงนะครับด้านหน้าวัดนี่จะเป็นน้ำปิงเนาะ
สาเหตุที่ทรงสั่งให้สร้างโยธาทรงสร้างวัด ป่าลานขึ้นมาในสมัยนั้นเมื่อปี หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง นั้น
ครับ
อันเกิดจากที่แม่จามเทวีนั้นได้มาประดิษฐานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่วัดพระธาตุดอยน้อย
ครับ
ซึ่งถ้าล่องไปตามลำน้ำปิงนั้นประมาณสามกิโล
อืม
ในความคดเคี้ยวของน้ำนั้น โค้งหน้าวัดป่าลานเป็นโค้งสุดท้าย
ครับ
ที่สมเด็จแม่จามเทวีจะสามารถแลเห็นได้เป็นครั้งสุดท้าย จึงทรงบัญชาให้ช่างโยธา ทรงสร้างวัดป่าลานขึ้นมาที่ริมน้ำปิง
ครับ
แต่ไม่ได้อยู่ฉลองเพราะต้องมีภารกิจที่ต้องมาครองนครหริภุญชัยสืบต่อไป
อืม อ๋อ
แต่ปัจจุบันแห่งนี้
ครับ
วัด ปากร้อยป่ากายนางเหลียวที่พระมา จามเทวีทรงขนานนามไว้ว่า วัดปากร้องป่ากายนางเหลียว ได้เปลี่ยนมาเป็นวัดป่าลานณปัจจุบันแห่งนี้นะสาเหตุที่เปลี่ยนมานั้นก็เป็นไปตามยุคสมัย
ครับ
เพราะวัดนี้เมื่อเกิดอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ขึ้นมา ตกเป็นวัดร้าง
อืม
มาถึงในรัชสมัยปีพศสองพันสองร้อยเก้าสิบเก้านั้น หญิงสาวชาวพม่าสองนางชื่อนางบุตรดาและนางโนจานั้น
ครับ
ได้มาชวนศรัทธาสาธุชนญาติโยมได้บูรณะวัดป่าลานกันขึ้นใหม่ จึงมาตั้งณปัจจุบันแห่งนี้ที่เรายืนกันอยู่ขณะนี้
ครับ
ซึ่งเมื่อปีพศสองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เป็นต้นมานั้นครูบาอาจารย์ทั้งหมดสิบรูปด้วยกัน ที่ท่านได้โปรดเมตตามาอยู่จำพรรษาก่อนอาตมาภาพ
ครับ
ได้ทนุบำรุงพุทธศาสนาเรื่อยมา ไม่ว่าจะเป็นในด้านศาสนธรรม ศาสนาบุคคล ศาสนาพิธีและศาสนาวัตถุ จึงได้มีวันนี้เกิดขึ้นเพราะบารมีของครูบาอาจารย์ทุกผู้ทุกท่านสิบรูปที่ผ่านมา
อ๋อครับนี่ก็คือความเป็นมาของวัดป่าลานของเฮาเนาะโอ้แสดงว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ขนาดแล้วนะครับ อาจจะมีการรกร้างไปในบางช่วง แต่ก็ได้มีการบูรณะฟื้นฟูมาจนถึงทุกวันนี้นะครับโอ้ครับ แล้วในส่วนของวัดของเฮานี่มีศาสนสถานภายในวัดอันอย่างพ่องจะขอทางท่านเจ้าอาวาสได้ปาไปแอวพอสักน้อยเถอะครับ
สำหรับอุโบสถหลังนี้ สร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ทำสังฆกรรมในทางแห่งศาสนา
ครับ
อีกประการหนึ่งในทางโลกนั้น เราสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นถวายเป็นพระราชกุศลแด่บารมีของสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงราชราชนครินทร์เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา
ในปกติแล้วเนี่ยนะครับที่อุโบสถของเราเนี่ยเปิ้นใจประกอบพิธีอะไรอย่างไรพ้องครับ
อุโบสถหลังนี้ในเข้าพรรษา ก็จะเป็นสถานที่รองรับพระคุณเจ้า
ครับ
ภายในตำบลสองแควแห่งนี้ที่มีทั้งหมดด้วยกันหกวัด
ครับ
มาร่วมทำสังฆกรรมลงพระปาติโมกข์
อืม
แล้วก็ใช้กิจกรรมทางศาสนาก็คือบรรพชาอุปสมบท
ครับ
อุโบสถหลังนี้รับการบรรพชาอุปสมบทมาแล้วทั้งหมดประมาณไม่ต่ำกว่าสี่สิบรูป
โอ้
นะ
ครับครับ
แต่ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นวัดเล็กวัดน้อยนะและวัดวัดท้ายตำบล
ครับ
นะแต่ศรัทธาสาธุชนทุกคนได้เสียสละกำลังปัญญากำลังกายและกำลังทรัพย์กันมา มันจึงได้เกิดเสนาสนะที่นี้ขึ้นมา
ครับ
โดยมีธาตุดินน้ำลมไฟเป็นตัวประสาน
อืม
ให้เกิดสังฆกรรมที่เราจะทำได้อย่างปลอดภัย
ครับ
และสมบูรณ์แบบ
ครับ
เรา
ที่วัดแห่งนี้มันมีการเลี้ยงไก่แต่เนาะมีเสียงไก่ขันก็เปิ้งไปแหมแบบนึงรู้สึกว่ามีชีวิตชีวานะครับท่านครับ
สิ่งที่เป็นไปตามธรรมชาติ
ครับ
เมื่อบินมีดินมีน้ำมีลมมีไฟแล้ว ถ้าไม่มีสิ่งที่มีชีวิต หรือสิ่งที่ไร้ชีวิตมาประกอบกับธาตุดินน้ำลมไฟ
ครับ
สิ่งนั้นยังหาใช้ประโยชน์อะไรได้ไหม
อืม
อันนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นศาลาปฏิบัติธรรม
ครับ
ซึ่ง ก็ได้สร้างมา
แปลงมาเมินนี่มาได้ก้า
ประมาณ สามสี่ ปีที่ล่วงมาแล้วนะฮะ
ครับผม
สามสี่ปีที่ล่วงมาแล้ว
อ๋อ
สร้างไว้เพื่อประดิษฐานหลวงพ่อทันใจสมเครื่องจักรพรรดิปางประทานพร
ครับ อันนี้จะใช้เป็นสถานที่สำหรับปฏิบัติธรรม
แล้วก็
ของตึงพระสงฆ์ของตึง
ชาวบ้าน
ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยนะครับอืม
ในโอกาสหน้าเราก็จะขอยื่นเป็นสำนักปฏิบัติธรรม
ครับ
ประจำอำเภอดอยหล่อโดยบารมีธรรมของท่าน พระเจ้า ปทุมภูทองวัดพระธาตุศรีจอมทอง
ครับ
ในสาขาสาขาใดสาขาหนึ่ง
อืม
ที่อยากได้บารมีของครูบาอาจารย์
ครับครับ
นะมาประดิษฐานที่วัดป่าลานนี้
อืม
ก็เพื่อเปิดโอกาสให้ญาติโยมมา ดูแลกายวาจาและจิตใจของเรา
ครับ
เพื่อให้ประโยชน์ มากที่สุด
อืม
นะกับผู้อื่น
ครับ
และตัวตนของเรา
ครับท่านครับพูดถึงเรื่องของการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับจะส่งผลดีกับการ ผู้ปฏิบัติธรรมอย่างไรพ่อง
เราเอากันสมมุติกันง่าย
ฮะ
ๆในแก้วซ้ายมีน้ำที่ขุ่น
ครับ
กับในแก้วขวามีน้ำที่ใส ถ้าเรามีปัญญาไม่ต้องถึงขั้นญาณ เราแค่เอามือขวายกแก้วที่มือขวา ใส่น้ำ นะสู่ลงปากเรา
ครับ
ส่วนแก้วซ้ายเรามองมันว่ามันเกิดจากสาเหตุใดที่มันขุ่น แล้วจงตั้งมันไว้ แต่อย่าไปโทษความเป็นขุ่นของมัน นี่คือง่ายๆ
อืม
ฉะนั้นการปฏิบัติธรรม ในระหว่างที่ เราจะทำกายวาจาและจิตใจของเราให้สะอาดนั้น ถ้าเราย้อนไปถึงพุทธองค์ที่ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ อยู่ในวรรณะ
ครับ
แต่สมัยพระองค์ท่านถึงต้องเสียสละ ออกมาเพื่อการปฏิบัติธรรม
อืม
แต่การปฏิบัติธรรมนั้นใช่ว่ามันยากหรือว่าใช่ว่ามันง่าย ที่เราไปสัมผัสกันมาในรูปก็ดีในเสียงก็ดีในกลิ่นก็ดีในรสก็ดี ในสัมผัสที่มากระทบตัวเรา ร้อนหนาวหรือแข็งกระด้างหรืออารมณ์ที่มากระทบใจ แต่ถ้าเรารู้ทันมันว่าไอ้รูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสก็ดีสัมผัสก็ดีอารมณ์ มันแค่อาคันตุกะแขกผู้มาเยือนเป็นครั้งคราวเรานั้น ไม่นานก็จะจากหายไป
ครับ
เราพิจารณามันให้ง่ายๆว่ามึงไม่ได้เตรียมเสื่อสาดหมอนมานอนใน รูหูมานอนในลูกตา
ครับ อืม
มานอนที่จมูกมานอนที่ลิ้นมานอนที่กายและนอนที่จิตใจของกู แค่นี้เราก็จะรู้ทันทีว่า สิ่งทั้งหลายที่เป็นลบเข้าสู่ตัวเราไม่ได้
อืม
เพราะเรามีคุณของพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์อยู่เสมอ
ครับ
นะฉะนั้นการที่เราจะต้องมาประพฤติหัดกายวาจาและจิตใจของเรา ในทางวัดทางวานั้นเพราะถ้าเราอยู่บ้านอาจจะมีเวลาน้อย
ครับ
ไม่เหมือนกับพระที่เขามีเวลามาก
แม่นครับ ครับ
ใช่ไหมแต่เมื่อพระฉันภัตตาหารไปแล้ว
อา
คาดข้าวหนึ่งเม็ด ผักหนึ่งกีบ นะพริกหนึ่งเม็ด สิ่งใดที่เป็นธรรมะ เรากลืนกินธรรมะเข้าไปแล้วไม่สามารถใช้ธรรมะให้เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติได้ วันใดวันนั้นน่ะเราเสียชาติเกิด
อืม
นะ
ครับ ครับ
ต่อมนุษยชาติคนที่อื่นที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือผู้เป็นสามีภรรยา คนอื่นที่อยู่ใกล้ตัวเราออกไปก็คือบุตรหลาน
ครับ
ญาติพี่น้องเพื่อนพ้อง และคนในสังคมนั้นๆถ้าได้ประพฤติปฏิบัติกายวาจาและจิตใจถามว่าธรรมะของพุทธเจ้าไม่ดีจริงอ่ะ พุทธเจ้าเกิดเป็นกษัตริย์อ่ะทำไมต้องทรมานร่างกาย ก็เพราะ คำสอนไม่ได้ นะซึ่งมีมาก่อนพุทธเจ้าด้วยซ้ำไป
ครับ
พุทธเจ้าเราเสียสละมากน้อยแค่ไหน เกินกว่าเราที่จะเป็นขี้เล็บตีนได้
ครับ ครับ อืม แต่ แต่ แต่ท่านบอกว่า อย่างน้อยเนี่ยขอให้เราได้เป็นอัน ขี้เล็บของท่านก็ยังดีกะ
ก็คือ
<chuckles>
ชาวบ้าน มีทานมีศีลมีภาวนา
ครับ
พุทธองค์ทรงตรัสเรื่องทานไว้ข้อเบื้องต้นเพราะเหตุใด สามีคู่ใดถ้าไม่มีทานในวัตถุทานในธรรมทาน ในอภัยทานในเบื้องต้นในเช้าวันนั้น ถ้าสามีไม่มีทานที่จะควักปัจจัยให้ภรรยาไปซื้อของกินของว่าเข้าว่าบ้าน
ครับ
วัตถุทานไม่เกิดขึ้น เมื่อระหว่างที่กินข้าวกินปลาแล้วไม่มีธรรมทานคือไม่ได้อู้จาภาษาดอกไม้ด้วยกัน
ครับ
อู้แต่เรื่องผิดหูผิดตาด้วยกัน
อืม
ถามว่าธรรมทานจะเกิดขึ้นไหม เมื่อธรรมทานเกิดขึ้นได้ถ้าเราใช้สติและสัมปชัญญะคือตัวปัญญาพิจารณาว่าเออมันแค่เกิดขึ้นตั้งอยู่มันก็จะดับไป อภัยทานจะเกิดขึ้น
ครับ
นั้นพระองค์ทรงตรัสเรื่องทานถ้ามีเบื้องต้นข้อแรกแล้วข้ออื่นศีลก็จะตามมา
อืม อืม
ศีลแปลว่าปกติ
ครับ
ถ้าเราปกติในการที่ไม่ประพฤติล่วงชีวิตของผู้อื่น ปกติในการที่จะไม่ถือของผู้อื่นมาเป็นของของตน ปกติในการพอใจในการคู่ครองปกติในการที่จะทำให้สังคมนั้นเขาอยู่ด้วยความเป็นสุขด้วยการพูด ไม่ว่าจะเป็นพูดเท็จก็ดีพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดโอเจ้ก็ตามเหล่านี้ถ้าเราปิดทิ้งมันได้ รับรองว่าชาติไทยเราเนี่ย ผาสุกมากกว่านี้
อืมครับครับ
ตลอดประการสุดท้าย
ครับ
ถ้าทำได้ แต่คาดว่าทำยากในเรื่องข้อศีลห้าอาศีล ข้อนี้มันคู่กันมาตั้งสมัยบรรพชน นะแต่นี้มันเป็นแค่บรรพชนในทางที่ถูกตากันขึ้นมาในเรื่องสุรา มันห้ามกันไม่ได้เพราะมีประเพณีสืบต่อกันมา
ครับ
แต่เราย้อนไปดูในสมัยพุทธกาลแล้วถามว่า มันมีสุรา ในคำสอนใดไหมที่ทำให้คนเราเนี่ยเจริญไปถึงที่สุดแห่งนิพพานกันได้พุทธเจ้าไม่ทรงบัญญัติไว้เรื่องสุราครับว่ามีประโยชน์ต่อร่างกาย
ครับ อืม ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทางพุ้นห้องนะครับทางพุ้นก็มีวิหารเนาะ
จ้ะ
ครับ ไปดูในพระวิหารนะครับ ครับ แล้วในตอนนี้เราขึ้นสู่วิหารนะครับของวัดป่าลานเนาะ โอ้ที่นี่ก็จะเห็นว่าเพิ่นมีภาพเขียนที่งดงามเลยนะครับเนาะวิหารแห่งนี้นี่ เปิ้นสร้างมาเมินเลยกะครับท่านครับ
ปีนี้วิหารหลังนี้ ถ้าปีนี้นับเป็นปีที่ตั้งแต่ ฉลองปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นต้นมา
ครับ
จนจวดถึงปัจจุบันแห่งนี้
อ๋อครับ
ก็ประมาณ สามห้าสหกปี นะหกปี
ครับ
ตอนที่พระอาจารย์มาอยู่ใหม่ๆเมื่อ สิบเก้า มีนา สองพันห้าร้อยสามสิบหก นั้น ก็คือมาต่อมือของครูบาอาจารย์ ผู้สร้างไว้ก่อนหน้านั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ครับ
และตกจากนั้นมาสองเดือนก็บูรณะปฏิสังขรณ์เรื่องช่อฟ้าติดตั้งช่อฟ้า ใบละกา ซุ้มประตูซุ้มหน้าต่าง จนกระทั่ง แท่นพระประธานหรือว่าแท่นแก้วเสร็จเรียบร้อย ก็ฉลองในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะก็ได้มาต่อมือของครูบาอาจารย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะจบจนปัจจุบันแห่งนี้ใช้เป็นสถานที่
อืม
ในการที่ทำบุญตักบาตร
ครับ
ในการที่ฟังน้ำฟังธรรม ในการที่สาธุชนญาติโยมจะมาขอไปใช้สถานที่ในการทำกิจกรรมอันใดอันหนึ่ง ที่เป็นแนวทางในระหว่าง คำว่าบวรวัดบ้านโรงเรียนนั้นให้ไปในทางแนวเดียวกันได้
ครับ
นะโดยการไม่ยึดมั่นถือมั่น นะในผลที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นวิหารหลังนี้ก็เป็นสถานที่ที่เล็กน้อย นะพุทธศาสนสถานอันหนึ่ง ที่มาไว้ต้อนรับ คนที่เราจะมาสร้างบุญบารมี นะ มาเติมมาเสริม บุญเก่า บุญเก่านั้นเปรียบเหมือนน้ำในตุ่ม แต่ใช้ไปทุกวันวันละห้าหกขัน
ครับ
นะ รับรองได้ว่าบุญเก่าที่เรามีมานั้นอาจจะหมดสิ้นไปได้ง่าย
อืม
โยมลองพิจารณากันง่ายๆดู ว่าเวลาน้ำที่มันอยู่ถึงก้นตุ่มนะ
ครับ
มันเป็นน้ำที่ใสหรือน้ำที่ขุ่น
มันขุ่นนะครับ
เมื่อเราตักขึ้นมาเราได้น้ำที่ขุ่น ถ้าเรามีทานโยมสังเกตได้ว่าครอบครัวครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง ถึงว่ามีลูกห้าหกคนเกิดตามกันมาแต่เหตุไฉนทรัพย์สมบัติไม่เท่ากัน การดำรงชีวิตในชีพในอาชีพการงานต่างกัน
ครับ
ในครอบครัวนั้นถ้าสมาทานศีลมาดี เหตุไฉนไม่เป็นผู้ชายเหมือนกัน และเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
อืม ครับครับ
ใช่ไหมฮะ
อ่า
นี่อานิสงส์ของศีล
อื
ส่วนอานิสงส์ของการภาวนานั้นทำให้เกิดปัญญาถึงแม้ว่าจะเกิดในท้องพ่อท้องแม่เดียวกันก็ตามมา
ม ครับ
แต่วาสนาของลูกห้าหกคนในครอบครัวเดียวกันท้องเดียวกันนั้น
ครับ
ก็ต่างกันไป
อ๋อ
ฉันใดฉันนั้นถ้าอุปมาเราดื่มน้ำที่ใสสะอาดทุกวันทุกวันปราศจากมลทินโทษ
แม่น
นั่นคือเราสร้างกุศล
ครับ
แต่หากว่าเราดื่มน้ำอย่างเดียวถ้าเราไม่มีข้าวปลาอาหารข้าวปลาอาหารเปรียบเหมือนบุญ ผู้ใดกินข้าวปลาอาหารวัสดุสิ่งของที่มีประโยชน์ในธาตุสี่ที่กลืนกินเข้าไป สู่ลำไส้ ก่อนจะกลายเป็นของเสียนั้น ถ้าพิจารณาให้ดีว่า ธาตุสี่ที่บำรุงร่างกายของเรานั้นเนี่ยอย่างที่พ่อบุตรไปตอนต้นว่าถ้าไม่บำรุงให้ดีและใช้ประโยชน์ให้ดี เราก็เกิดมาเสียทีพระพุทธศาสนา นะฉันใดก็ฉันนั้น ฉะนั้นบุญเปรียบเหมือนอาหารการกินผู้ใดกินผู้นั้นอิ่ม เมียทำหรือภรรยาทำภรรยาก็ได้ สามีกินข้าวภรรยาไม่ได้กินข้าว ถามว่าภรรยาจะอิ่มไหม
ไม่อิ่มครับ <laughs> อืม
ฉะนั้นบุญ เปรียบเหมือนข้าวปลาอาหาร
ครับ
เราทำบุญแล้วเราไม่สร้างกุศลไม่ได้
ครับ
เพราะกุศลแปลว่าน้ำที่ใสสะอาด
อืม
เมื่อเรากินข้าวปลาอาหารจำเป็นต้องสร้างกุศลก็คือดื่มน้ำที่ใสสะอาด
ครับ ครับ
การดื่มน้ำที่ใสสะอาดที่เราจะให้หมดเจ้ากรรมนายเวรดีที่สุดก็คือรับบุญเหล่านี้แล้วไปภาวนาให้กับ นึกถึงพระคุณของ องค์พระมหาเจ้าเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และผู้มีบุพการีต่อเรา ตั้งแต่บิดามารดาครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลจักรวาล ตลอดเจ้ากรรมนายเวร จงอนุโมทนานี่คือการภาวนาทำให้ยิ่งขึ้นไป
อืม ครับแต่เรารู้สึกได้เนี่ยครับท่านเนาะเวลาเราทำบุญเนี่ยมันเหมือนอิ่มอิ่มใจเนาะแต่พอวันที่เราไม่ได้ทำบุญเนี่ยมันก็เฉยๆอ่ะมันมันเหมือนอิ่มอ่ะ
สาธุ ฉันใดก็ฉันนั้น
มันสุขใจมันอิ่มใจเกิดขึ้นเนี่ยเนาะอ๋อ
ธาตุดิน ถ้าไม่ถูกเติมด้วยธาตุน้ำ
ครับ
ธาตุดินนั้นก็ย่อมไม่สดใส
อืม
ฉันใดก็ฉันนั้น
ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ด้านหน้าของวัดนะครับ อันนี้จะมีองค์เจดีย์องค์ใหญ่เลยนะครับ ที่ได้มีการจัดสร้างไว้ที่หน้านี้เนาะ ครับ
พระธาตุเจดีย์องค์นี้ วางศิลาฤกษ์เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
ในคราวที่ฟองสบู่แตก
อ๋อ
ปัจจัยในถุงย่าม เก้าร้อย บาท ที่ออกจากเข้ากรรม เพื่อไปทำปริวาสกรรม ก็คือการอยู่กรรม ของทางล้านนาที่วัดหัวข่วงวัดเหนือนี่ขึ้นไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ครับ ครับ
เมื่อออกกรรมมาแล้วมีปัจจัย ติดถุงย่ามมาเก้าร้อยบาทเลยอธิษฐานสร้างพระธาตุเจดีย์องค์นี้ขึ้นมา
อืม ครับครับ
เพื่อวางศิลาฤกษ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็มาเสร็จสิ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทำการฉลอง พร้อมกับกุฏิสงฆ์และหอระฆัง
ครับ ครับ
นะฮะ
อืม
สร้างขึ้นที่หน้าวัดเพราะเหตุว่า ทางด้านหลังอุโบสถนั้นเราได้สร้างศาลาปฏิบัติธรรมไปแล้ว
ครับ
ฉะนั้น การสร้างพระธาตุเจดีย์นั้นสร้างอยู่ที่หน้าอุโบสถ ก็เพื่อแสดงเห็นว่าที่พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า
อืม
อย่ายึด ในส่วนของ ตัวในคุณขององค์พระมหาพุทธเจ้าแต่ให้จงทำตามพระธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไว้นั่นคือตัวแทนของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็เปรียบเสมือนว่าเราได้สร้างพระธรรมประดิษฐ์คำสั่งสอนขององค์วร เป็นพระธาตุเจดีย์เพื่อตัวแทนพระธรรมซึ่งอยู่หน้าพระอุโบสถ ซึ่งเราเปรียบเหมือนพระพุทธเจ้าของเรา นะฮะ นะมีความหมายดังนี้ นะศาลท่านเทพสี่ทิศที่เราเห็นอยู่นี้นั้น ในทางครูบาอาจารย์หรือผู้มีญาณอย่างรู้ ที่เขามาได้กระซิบบอกให้รู้ว่า จริงๆแล้วฉันชื่อเทพวิสุทธิจักรเกษม เป็นทัพหน้าของแม่จามเทวี นะเป็นแม่ทัพหน้าซึ่งขึ้นมาเคลียร์พื้นที่ก่อนที่แม่จามเทวี
ครับ
จะเสด็จมาถึงที่แห่งนี้
อืม
เลยมีความเชื่อว่า
ครับ
บารมีของท่าน มาประดิษฐานที่ที่แห่งนี้ก็เลยจัดสร้างศาลนี้ขึ้นมา พร้อมต้นตาลสี่ต้นที่ขึ้นโยมสังเกตเห็นว่าอันนั้นต้นแม่
ครับ ครับ
อันนี้ต้นผู้อันนั้นต้นแม่อันนี้ต้นผู้
อืม
สี่ต้นนี้เป็นคู่กันสองต้น ซึ่งครูบาอาจารย์หรือผู้ที่มีญาณบอกว่า คือต้นหนึ่งชื่อท่านขุนอมรฤทธิ์ต้นหนึ่งชื่อว่าท่านขุน ประจักษ์ นะ อีกต้นหนึ่ง ก็คือขุนบุญนาค และต้นสุดท้ายชื่อขุนประเสริฐศักดิ์ เลยมาสถิตที่ต้นตาลทั้งสี่ต้นนี้ จึงเห็นได้ว่า ตรงใจกลางของต้นตาลทั้งสี่ต้นนั้น
ครับ
คือศาลของท่านเทพสี่ทิศ ซึ่งได้มาสถิตดูแลปกปักรักษา กับคู่กับเสื้อวัดอีกหนึ่งหลังที่อยู่หน้าวัด
ครับ
นะนี่คือศาลเจ้าที่ของวัด
อืม อ๋อ
เพราะคำว่าเจ้าที่เจ้าที่ เราจะเห็นได้ว่าในศาสนาพราหมณ์ก็ตามศาสนาพุทธก็ตาม ก็จะเป็นตั้งสิ่งที่สักการะเพื่อเตือนจิตเตือนใจ
ครับ ครับ
แต่ความจุดมุ่งหมายของการเป็นเจ้าที่ก็ดี
อืม
ก็คือว่าก่อนที่มาเป็นเจ้าที่หรือว่าจะกลายมาเป็นผู้มีกายทิพย์นั้น เขาสร้างบุญกุศลมามากน้อยแค่ไหนก่อนเขาที่จะมาเป็นผู้กายมีกายทิพย์
อืม
โดยที่ไม่ต้อง กิน ไม่ต้องดื่มไม่ต้องขับถ่ายไม่ต้องชำระล้างร่างกาย
ครับ อืม
แล้วเหตุทำไมอาตมาภาพถึงกล้าที่จะลงทุนปัจจัยในการสร้าง เพื่อตอบแทนบุญคุณของเขาเหล่านั้น
ครับ
เพราะเราต้องเรียนรู้ว่าไม่ใช่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เราต้องเรียนรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ว่ามันมาเกิดได้อย่างไร ในการที่ก่อนเขาจะมาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเขาประพฤติปฏิบัติพระธรรมคำสอนข้อไหนบ้างของพระพุทธเจ้าเรา
อืม
นะฮะฉะนั้นพระธรรม ซึ่งสร้างด้วยพระธาตุเจดีย์เป็นตัวแทนพระธรรมอยู่หน้าพระพุทธ พระ พุทธเจ้าเหล่านั้น
ครับ
ก็เหมือนเสมือนว่าเราต้องยึดพระธรรมเป็นที่พึ่งอยู่เสมอ ถ้าเราเผลอเมื่อไหร่ลิ้นกับฟันที่อยู่กันมาน่ะไม่รู้กี่ปีแล้ว มันยังทะเลาะกันได้เลยเห็นไหมโยม
ครับครับ <chuckles>
นะ เรานับภาษาอะไรนะ สามีภรรยาหรือระหว่างพ่อแม่และลูกหลานจะไม่มีการทะเลาะกัน
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้ แต่ต้องถือว่าเออมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรซะ เพราะการทะเลาะเหล่านั้นมันไม่ใช่ทะเลาะทั้งวันเช้าเย็นค่ำถ้าเช้าจดค่ำเมื่อไหร่นะแสดงว่าครอบครัวคนนั้นนะไม่ได้สร้างบุญกุศลกันเลยวันนั้น
ครับครับ
นะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีขนาดเลยนะครับเนาะที่เราได้มาที่วัดป่าลานนะครับ ซึ่งอยู่อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่
ผมจะฝากไว้นิดนึง
นะครับครับ
เดี๋ยวฝากธรรมะสุดท้ายไว้ให้นิดนึง
ครับ
นะ การที่จะหาความสุขนั้นง่ายนิดเดียว เอาง่ายๆคือทำความทุกข์ให้น้อย
ครับ
ความสุขจะมาก
อืม
แต่ถ้าความสุขมากเท่าไหร่เราต้องประคอง การจะหาความสุขให้ได้จริงๆนั้นต้องเบื่อให้มาก เพื่ออยากมันจะได้น้อยลง
ครับ
เมื่ออยากน้อยลงเมื่อไหร่ เราก็ไม่ต้องประคอง และไม่ต้องแบกมันไว้ในเรื่องความสุข นะพิจารณาในกรรมฐานบทใดก็ตาม ก็ให้ลงมาที่เบื่อให้มากอยากให้น้อย อยากน้อยเมื่อไหร่สุขมากเมื่อนั้น
อืม
นะ
ครับ
จงมีความจริงใจเป็นที่ตั้ง ยึดมั่นในความยุติธรรม และอยู่บนฐานของความซื่อสัตย์ เราจะคิดสิ่งใดก็ได้แต่อย่าไปคิดโลภกับมัน เราจะติดโกรธสิ่งใดก็ได้ เราจะติดสิ่งใดก็ได้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าติดรูปที่สวยเสียงที่เพราะรสที่อร่อยกลิ่นที่หอมหวนติดได้ทุกอย่าง แต่อย่าไปติดโกรธ เราจะหลงสิ่งใดก็ได้ที่เราสัมผัสได้โดยตาก็ตามหรือประสาททั้งหก หรือที่เราไม่สัมผัสก็ได้ก็ตามหลงสิ่งใดก็หลงได้แต่อย่าหลงได้ลืมตัว
อืม
จงครองชีวิตของตนด้วยการอยู่ง่ายๆกินง่ายๆแต่ต้องอย่าพยายามมักง่ายในการคิดการพูดและการกระทำน้อมนำสิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัติแค่เก้าประโยค
อืม
ก็คงจะมีโชคสำหรับการดำรงชีวิตสืบต่อไป ในแนวทางแห่งศาสนา
ครับ ครับ สาธุ ได้ข้อคิดได้ธรรมะจัดดีเลยนะครับสำหรับวันนี้เนาะครับแล้วเป็นโอกาสดีขนาดเลยนะครับที่เราได้มาที่วัดป่าลานอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้นะครับและวันนี้นะครับผมก็ต้องขอนมัสการขอบพระคุณนะครับพระปลัดบรรลบฉันทสีโลนะครับที่ท่านได้เมตตาให้หมู่เฮาได้มาถ่ายทำรายการในวันนี้โดยนะครับแล้วก็ได้อู้ได้จ๋าถึงประวัติของวัดป่าลานแห่งนี้ว่าเป็นจะได้พ่องนะครับถ้ามีโอกาสก็สามารถที่จะมาได้เนอมาสักการะนะครับที่วัดป่าลานตำบลสองแควอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้เวลาหมดเวลาเสี่ยงเห็นแล้วนะครับและปะกันใหม่ในครั้งต่อๆไปว่าจะปาไปวัดจะปาไปวาตังใดต้องติดตามกันนะครับในรายการสาระธรรมนำสุขทาง เอ็น บี ที ภาคเหนือของเรานะครับในวันนี้นะครับท่านเจ้าอาวาสวัดป่าลานนะครับและผมสุรชัยเงินคำคงพร้อมทั้งทีมงานของเราลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญเนอะ
ครับ